สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนครับ เอาใจสายเกษตร วันนี้ผมพามาดู นี่ อันนี้รถไถเดินตามนะครับ เป็นรถไถเดินตามใช้เครื่องยนต์ดีเซล อันนี้เขาปั่นน้ำ นะ ปั่นน้ำนี่ครับมาดูใกล้ๆ เป็นปั๊มแบบนี้ครับ ใช้สายพานยาวเลย โอ้ดิ ห่างเกือบสิบเมตรครับ อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเข้าใกล้ไม่ได้ ตัวเสื้อมันเกี่ยวเอาครับ ข้างล่างอะซูมให้ดู น่าจะเป็นตัวปั๊มหอยโข่งครับ ปั๊มน้ำ ขึ้นไปแบบนี้ นี่ครับตัวเครื่อง โอ้ อ่ะสูบเดียว เหลือๆครับ ประหยัดน้ำมัน มาดูใกล้ๆอีกตัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มหอยโข่งครับ ลงไปแบบนี้เลย เป็นสระน้ำ มีสองตัวครับ เครื่องปั๊มน้ำ อันนี้ก็ใช้สายพานครับที่เด็ดอยู่ด้านบนเห็นไหม โยงมาแบบนี้แล้วครับโอ้สุดยอดเลย สายพานไม่รู้ ซื้อจากที่ไหนเนี่ยอย่างยาวครับ เป็นปั๊มหอยโข่งอันนี้มิตซูบิชิ โอ้ มีรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้านบนที่เด็ดอยู่ด้านบน โอ้เสียดายครับไม่มีคนอยู่พอจะสอบถาม อ่ะมาดูทีเด็ดอยู่ด้านบนครับ เดี๋ยวก็ปั่นเลย ก็ยังเป็น เครื่องดัดแปลงครับนี่ขับได้นะ ดู ด้านหลัง โอ้ ต่อลงไปข้างล่าง สายโยงมานู่นครับ สองเครื่องเลย ลำสะใจเลยครับเนี่ย เครื่องยนต์ โอ้เสียดายครับ อ่า เครื่องยนต์ดัดแปลง เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับนี่ เอามาทำนั่งนั่งขับ โอเคนะครับลาไปก่อนครับนำมาฝากสมาชิกอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันหลัง ผมมาใหม่นะเผื่อเจอ เจ้าของไอเดียนี้ครับ เดี๋ยวจะสอบถามให้เนาะ อันนี้ก็เป็นแบบดิบๆสไตล์ naked ครับยังไม่ได้ทำสีเลย โอเคนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ